มาดูการรักษาการเจ็บเจ็บนิ้วก้อยเนี่ยหมอนวดเป็นเยอะนะเนี่ย เจ็บนิ้วก้อยแล้วก็เวลาเราใช้เมาส์เนี่ยเนี่ยเป็นเยอะเลย นี่นะ มันจะอยู่ในซอกเนี่ยนะเราคลาย มาใกล้ๆนี่ อยู่ในซอกนี้นี่ ซอกซอกนิ้วก้อยเนี่ยนะเนี่ยเป็นระหว่างเนี่ย คลายมากๆนี่ นะครับนี่ คลาย คลายดึงดึงก่อนแล้วคลายคลายในซอกนะคว่ำมือก่อนนะ นี่หงายมือขึ้นเอานิ้วเราคีบอย่างนี้ เนี่ยคลึงคลึงบนล่างเนี่ยอย่างเงี้ยในซอก เนี่ยในซอกจะเจ็บมากนะ อันนี้คนที่เขา บิดมือแล้วเป็นน่ะพวกบิดมือ ใช้เมาส์ใช้พิมพ์พวกเนี่ยนะ หมอนวดอะไรก็เป็นได้นะ นะ นะคีบอย่างนี้นะ ในซอกอย่างนี้นะ นะเราก็คลายข้อมือนะครับคลายหลังมือ อืม ดังกึกหมดแล้วเนี่ย ดีตรงตรงที่สำคัญคือตรงนี้หมุนมืออย่างนี้นะนี่อย่างนี้อ่าอย่างนี้ นิ้วก้อยอยู่นี่มันจะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนี่นะกลุ่มของ flexor นะ นี่กดตรงนี้เลยไล่ขึ้นไปเลยเนี่ยเดี๋ยวจะนี่จะมีกระดูก นะเรากดตรงนี้ กดไต่ไปเลยง่ายๆนะ กดอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เจ็บมากเลยเนี่ยเจ็บไปนิ้วก้อยเลยนะครับนี่นะ นะพอดีเรา ไม่อยากให้ถ่ายหน้าคนไข้เพราะว่ามันเจ็บมากเลยนะ <laughs> นะ เจ็บไหม เจ็บมากนะเป็นนิ้วก้อยไหม มันตรงมานิ้วก้อยเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นก้อนเลยแล้วก็กดนะแต่แคงดีๆนะอย่างนี้นะนี่ นะครับนี่ง่ายๆหงายมือขึ้นอย่างนี้นี่ตรงนี้มันแข็งเราก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ เป็นกันเยอะเลยนะคนที่ใช้ใช้เมาส์ใช้ ไอเนี้ยนะ ขับลงขับรถก็ได้นะมันได้หมดเลยเป็นมากมันจะขึ้นขึ้นบ่านะเนี่ย นะอันนี้คลายแล้วนะ ไม่คลายก็น่วมแล้วเนี่ยเพราะว่า นะนี่ไหม เนี่ยดึกกึกไปนะหมุน นะอย่างนี้นะครับ นะลองไปฝึกกันดูง่ายๆนะคว่ำมือก่อนเราค่อยหงายมือนะครับไปลองฝึกดู ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆโอเค ปิดยังอ่ะ
อาจารย์ ท่านกดสีแดงหรือยัง